เนี่ยคนบาปแล้วเนี่ย ถ้าโดนเลดโซนลงหัวแสดงว่าเราเป็นคนบาป เชื่อไหม โอ้โห ไอ้จังหวะก็ติดคอมอ่ะ โอ้ยนั่นไงคนบาป คือยังไงก็ตายอ่ะ เบอร์สามไม่น่าจะมาช่วยทันล่ะดูเบอร์สามดิ นี่ทันวะทันหรือทันวะทันต้องทันดิ โอ้ย ทันดิเบอร์สาม เบอร์สามอย่าเลยนะเบอร์สามอย่าเลยนะ เอ้า เพื่อนโดดรถตาย